สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง จะเกิดอะไรขึ้นในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัวสแกน QR Code นะครับผม โอเค <coughs> ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมๆกันนะครับผม ตั้งสมาธินะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์โชคดี เทวารักษ์ ชาวราศีพฤษภนะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ตั้งสมาธินะฮะ พิมพ์โชคดีเทวารักษ์นะครับผม ชาวราศีพฤษภจะเกิด อะไรขึ้น <coughs> ทาโร่ต้องการบอกอะไรคุณในช่วงเวลานี้นะครับ โอเค ปัจจุบันตัวคุณได้ Nine of Wands โอ้ ผมรู้สึกว่า Nine of Wands นี่เป็นอะไรที่ตัวคุณเองอยู่ในจุดที่ กำลังเรียนรู้กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์นะฮะ บางส่วนเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ บางส่วนของพวกคุณอาจจะกำลังเข้าสู่การเรียนรู้อะไรบางอย่างนะฮะ หรือกำลังเหมือนกำลัง ดูว่าตัวคุณเองจะ เรียนหรือว่า หาความรู้เพิ่มเติมอย่างไรนะฮะ ในส่วนของความสัมพันธ์อาจจะหมายถึงการไป สืบ ไปตามไปเช็คดูไปค้นข้อมูล <laughs> ไปดูเขาว่าเป็นยังไงบ้างไปส่อง <laughs> นะฮะไปส่องว่าไปส่อง Instagram เป็นไงไปส่อง Facebook เป็นยังไงนะฮะในช่วงเวลานี้นะครับโอเคดูซิว่าคุณส่องใครนะฮะในอดีตคุณได้ The Stars โอ้ The Star เป็นลักษณะเป็นหาโอ้เป็นช่วงเวลาที่โอเคตัวคุณเองกำลังหาต้นแบบหาเป้าหมายในอดีตนะคือคุณเองตั้งเป้าหมายคุณเอง กำลังหาต้นแบบ ของสิ่งที่คุณอยากจะเป็นอ๋อก็ดีนะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองตั้งเป้าหมายในอดีตในปัจจุบันตัวคุณเองพยายามหาวิธีที่จะไปสู่เป้าหมายของคุณได้ยังไงนะดีทีเดียวนะสำหรับชาวราศีพฤษภคุณได้ Nine of Pentacles นะฮะสิ่งที่คิดอยู่ในตอนนี้คือคุณเองอาจจะ Nine of Pentacles คือการดูแลการช่วยเหลือการ ช่วยเหลือตัวเอง คุณสามารถเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองสามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในสถานการณ์นี้เพราะฉะนั้นเป้าหมายที่ตั้งไว้ในอดีตเนี่ยในสถานการณ์นี้คุณเองกำลังเรียนรู้กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์ แน่นอนละมีถูกบ้างมีผิดบ้างนะฮะถ้าถูกก็เก็บไว้เป็นประสบการณ์เพื่อทำซ้ำ ถ้าผิดพลาดก็เรียนรู้แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดซ้ำนะครับ ในสถานการณ์นี้สิ่งที่ตัวคุณเองคุณคิดเนี่ยได้ Nine of Pentacles ในสถานการณ์นี้หมายถึงคุณเองรู้สึกว่าฉันทำแล้วเดินหน้าด้วยตัวเอง รู้สึกสบายใจหรือรู้สึกเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าใกล้เป้าหมายมากกว่าที่จะไปหวังพึ่งพาหรือไปอะไรก็แล้วแต่ผมคิดว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองค่อยๆเรียนรู้ซึ่งถือว่าดีและ ที่สำคัญคือมันค่อนข้างที่จะยั่งยืน ในเรื่องของการงานนี่ถ้าทำแบบนี้ผมคิดว่าอีกไม่นานตัวคุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากพอแล้วตัวคุณเองสามารถที่จะเดินหน้าได้ค่อนข้างดีทีเดียวในเรื่องของความสำคัญเช่นเดียวกันคือเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองเก็บข้อมูลนะฮะแล้ว แน่นอนว่าเราเน้นเรายิงปุ๊บเราได้เขาเรียกอะไรยิงธนูแล้วได้เป้าหมายเลยนะไม่ใช่ยิงไม่แม่นนะแล้วคุณยิงรัวเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยอาจจะทำให้เปลืองทรัพยากรในสถานการณ์นี้เป็นลักษณะที่ตัวคุณเองแบบ รู้จุดแล้วยิงโป้งเดียวจอดในสถานการณ์นี้ เขาเรียกว่าอะไรดี เขาเรียกว่า nail it อ่ะคือแบบ nail it โพะเข้าเป้าคุณเองทำอะไรในลักษณะนี้ผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอยากให้มันเข้าเป้า คราวนี้ปัญหาและอุปสรรคที่ตัวคุณมองไม่เห็นนี่ค่อนข้างชัดเจนมากๆ <laughs> ไม่มีอะไรชัดเจนไปกว่านี้คุณได้ The Fool เป็นลักษณะที่ สิ่งที่ทำให้มันล่าช้าหรือสิ่งที่ทำให้มันพลาดเป้าคือความ อันที่หนึ่งความประมาทถ้าเป็น The Fool หมายถึงความประมาทหมายถึงความไม่พร้อมนะเพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่ ผมคิดว่ามีบางอย่างที่ถ้าเกิดพลาดไปอาจจะเป็นเพราะว่ายังมีประสบการณ์ไม่พอหรือว่าอาจจะยังคือมีความประมาทนะยังไม่ได้ละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนนะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแหวกหญ้าแล้วงูตื่นไก่ตื่นหนีไปก่อนนะฮะก็ค่อยๆนะครับผมเราจะต้องเปลี่ยนตัวเรานะฮะชาวราศีพฤษภจาก กุญชรนะฮะ <laughs> ไปเป็น เสือดาว <laughs> นะฮะซึ่ง ค่อยๆย่องค่อยๆย่ามนะครับผมจริงๆ ผมเชื่อว่าสิ่งที่จะทำให้ตัวคุณเองประสบความสำเร็จคือไปเนิบๆสไตล์คุณนะครับเนิบๆเนี่ยดีละนะฮะ พลังงานในอนาคตเป็นยังไงบ้างในอนาคตนะฮะคุณได้ Six of Pentacles ความสำเร็จรอคือแปลกมากนะแต่ว่า ไม่เคยเจอแบบนี้คุณได้ Pentacle เพียบเลยอ่ะ <laughs> คุณได้เหรียญเพียบเลยนะครับซึ่งหมายถึง material หมายถึงวัตถุแปลว่าการ ผมคิดว่า ในสถานการณ์นี้พลังงานมันเปลี่ยนจากสิ่งที่เป็นความคิดไปเป็นการกระทำไปเป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้น Six of Pentacles ความสำเร็จการเปลี่ยนไปเป็นรูปธรรมการมีเมตตาการเผื่อแผ่Queen of Pentacles เช่นเดียวกันฮะความ ตั้งมั่น มุ่งมั่นนะครับผมและ King of Pentacles King Queens ขึ้นมาพร้อมกันนะ King Queens ขึ้นมาพร้อมกันเป็นพลังงานทั้งหยินและหยางคือคุณเองเดินหน้าทั้งในเชิงรุกและเชิงรับนะ คำแนะนำก็คือเดินหน้าทั้งในทางเชิงรุกและเชิงรับนะฮะคุณเอง เป็นทั้งเชิงรุกและเชิงรับนะในสิ่งเหล่านี้ที่คุณเองพยายามที่จะจัดการดีแล้วที่ชาวราศีพฤษภมาถึงจุดนี้เพราะว่าผมเห็นว่าตัวคุณเองมีเป้าหมายพอมีเป้าหมายที่ชัดเจนคุณเดินตามทางถึงแม้ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยถึงแม้ว่ามันจะช้าถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องใหม่ที่ตัวคุณเองต้องเรียนรู้แต่ว่าผมรู้สึกว่าตัวคุณเองสามารถทำได้และทำได้ค่อนข้างดีด้วยคุณได้ Six of Pentacles โอเค Six of Pentacles เนี่ยถ้าใครเป็นสาย เมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่สายบุญก็ได้นะฮะแนะนำให้ไปทำบุญนะฮะ Six of Pentacles หมายถึงความมีเมตตาเพราะฉะนั้นตัวคุณเองอาจจะเป็นลักษณะที่เข้าหาคนมีเมตตามีคนเขาเรียกอะไรช่วยเหลือนะครับผมแล้วสิ่งที่คุณคือคุณเองมีความรู้อะไรคุณเองช่วยเหลือเขาในส่วนนั้น แล้วผมรู้สึกว่าก็จะมีคนกลับมาช่วยเหลือในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการนะครับเพราะฉะนั้น key message ของคุณคือทั้งทำทั้งในเชิงรุกและเชิงรับแล้วก็มีความเมตตานะฮะสิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนผลสิ่งที่คุณทำไปนะครับผมสำหรับในส่วนของโหราศาสตร์นะหมอปองใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมถ้าพร้อมแล้วตั้งสมาธิพิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ถ้ายังไม่ได้กดนะฮะ เข้าไปดูในรายละเอียดด้านล่างได้ทุกคลิปนะหมอปองจะเขียนไว้ว่าราศีอะไรเห็นมีคน ระบุราศี สลับสับเปลี่ยนกันนะผมใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะครับผมอ่ะในช่วงเวลานี้เป็นยังไงนะฮะเราเดินทางเข้ามาสู่ในช่วงกลางของเดือนสิงหานะฮะ ช่วงนี้มีอะไรบ้างครับผม Mars Trine Pluto นะฮะ Mars Trine Pluto นี่เป็น Supercharged Energy ผมบอกแล้วว่ามันเป็นพลังงานที่เหมือนกับติดเทอร์โบ Supercharge Supercharge คืออะไรครับหมอเทอร์โบคืออะไรถ้าจะให้ตอบ ก็ตอบแปลว่ามันสุดยอดใช่ไหมไม่เอาหมอตอบให้มันแบบเทคนิคนิดนึงโอเคได้ Supercharge คือการใช้กังหัน อัดอากาศเข้าไปในเครื่องยนต์นะครับผมดึง ไอดีหรือดึงอากาศดีเนี่ยเข้าไปเพื่อให้ออกซิเจนมัน หนาแน่นขึ้น dense ขึ้น dense ขึ้นก็คือหนาแน่นขึ้นแล้วเพิ่มส่วนผสมของน้ำมันจุดระเบิดตุ้มทำให้เครื่องยนต์ ให้พลังงานมากขึ้นในสภาวะกระบอกสูบปริมาตรเท่าเดิมพูดง่ายๆว่ามันคือการเพิ่มประสิทธิภาพนะฮะโอเค แล้วเทอร์โบล่ะเทอร์โบยังไงเทอร์โบคือการเอาไอเสียนะครับผมเวลาเครื่องยนต์มันสันดาปแล้วมันเกิดอะไรครับควันที่ออกท่อไอเสียเนี่ยมาปั่นตัว turbine หรือมาปั่นกังหันเทอร์โบเนี่ยให้ หมุนเพื่ออัดอากาศเข้าไปนะครับผมนะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับผมใครรู้ใครเป็น วิศวะมาแชร์ได้นะ <laughs> โอเคไหม <laughs> นะแต่นั่นคือทฤษฎีที่เรียนในสมัยหนุ่มๆมากๆนะครับผมโอเคอ่ะ ต่อ Mars Trine Pluto Supercharged Energy for Transformation โอ้โอเค บอกแล้วครับว่า Mars คืออะไร Mars คือ action ลงมือทำปฏิบัตินะฮะ practical นะครับ ลงมือปฏิบัติ แล้วมันอะไรกับ Pluto มัน trine Pluto คือเปลี่ยนแปลง transform นะฮะ เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรูปแบบไป เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่อยากจะเปลี่ยนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ หน้ามือเป็นหลังมือ พลิกฝ่ามือ เปลี่ยนสถานการณ์นะฮะ turn around โอ้โห ชอบมากเลยคำว่า turn around นะ turn around นี่เป็นถ้าหุ้น turn around นี่ก็คือแบบปุ๊ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่ครับหมอหนู turn around ตอนที่มันอยู่พีคอยู่ดอยอ่ะปุ้งแล้วมัน turn around ลง <laughs> จุจุ ทุกคนเป็นหมอก็เป็นนะฮะ <laughs> เคยเป็นมาก่อนนะครับผม รักษาหายหรือยังล่ะ นั่นคือประเด็นนะครับ โอเค Mercury ไอ้โทษที Trine นะ Trine Pluto เป็นลักษณะที่ใครอยากจะเปลี่ยนอะไร อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรที่แตกต่างออกไป ช่วงเวลานี้จงทำนะครับผม ช่วงเวลานี้จะมี Mars เนี่ยคอยเอาใจใส่ช่วยเหลือดูแลในการเปลี่ยนแปลงอะไรของคุณที่มัน ดูยากดูแทบจะเป็นไปไม่ได้อะไรแบบนั้น เช่น บา เขาเรียกอะไรดี มีคนนึงอ่ะที่แบบชวนออกไปออกกำลังกายไม่เคยไปนะ แต่ชวนกินไปนะ แล้วจู่ๆวันหนึ่งเขาก็ตัดสินใจมาออกกำลังกายนะฮะ แล้วก็ออกทุกวันเลยนะครับผม ซึ่งถือว่าน่าประหลาดใจมากสำหรับผมนะ หรือว่าแม้กระทั่งผมก่อนหน้านี้ก็แล้วกันนะ ในช่วงประมาณสัก 5-6 ปีที่แล้วนี่ผมน้ำหนักอ้วนมากนะ ประมาณ ถ้าเป็นกิโลก็คือประมาณ 80 กิโลน้ำหนักอะนะ80 กิโลกรัมอ่ะแล้วก็ถ้าเป็นพาวส์ก็ประมาณ 170 180 ใช่ไหมมันก็อ้วนมันก็หนักมากนะ แต่ว่าพอไปตรวจปุ๊บเนี่ยไปตรวจสุขภาพประจำปีนี้ คือทรุดเลยอ่ะ คือแบบไตรกลีเซอไรด์300 นะครับผมแต่ผมแปลกนะ ต่อให้ผมอ้วนเนี่ยคอเลสเตอรอลก็ไม่ขึ้นนะครับผม ถามหมอหมอบอกว่ามันเป็นลักษณะเฉพาะตัวในการจัดการ เขาเรียกสมดุลเคมี ในร่างกาย ช่างหมอ เพราะว่าไม่รู้เรื่องหมอเท่าไหร่ <laughs> นะครับรู้เรื่องบางอย่างนะ รู้เรื่องบางโรคที่ตัวเองเป็น <laughs> ไม่ได้รู้เรื่องระบบอะไรทั้งหมดเขาบอกว่าไม่จำเป็นนะ แล้วก็มีคนที่ผอมๆ ก็อาจจะคอเลสเตอรอลสูงเหมือนกัน LDL นะครับผมทะลุไป LDL นี่ก็คือ low density cholesterol ใช่ไหมก็มันเป็น fat ที่ไม่ดี มันเป็นไขมันที่ ไม่ละลายนะ มันก็จะ ไปเกาะผนังหลอดเลือดก็ทำให้มีสภาวะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจมากขึ้นใช่ไหมอะไรประมาณนั้นนะครับผม ถามว่าแล้วมันมี radical change หรือมันมี ไออะไรเป็นแรงบันดาลใจนะฮะในสถานการณ์ในช่วงเวลาในช่วงก่อนเนี้ย Mars Trine Pluto สำหรับตัวผมเองนะก็คือการที่ได้เห็นคนที่สำคัญในชีวิตของผมอะ ผ่าตัดหัวใจแล้วโอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้น เพราะว่าคุณรู้เปล่าว่าการผ่าตัดหัวใจนี่คือสิ่งที่ทำนะเพราะว่าบางทีสมมุติว่าถ้าเอาบอลลูนไปขยายหลอดเลือดไม่ได้แล้วเพราะว่า มันไขมันมันอุดตันหลายเลือดไอ้หลายเส้นไม่ใช่หลายเลือดหลายเส้นเลือดเนี่ยเส้นเลือดที่เลี้ยงหัวใจมันติดใช่ไหม มันก็ไม่สามารถใช้บอลลูนไปได้หมดนะเขาก็จะต้องหยุดหัวใจใช่ครับหยุดหัวใจคือเฮ้ยนั่นคือหัวใจไม่เต้นเว้ยหัวใจไม่เต้นเท่าไหร่หัวใจไม่เต้น30นาที หมอเขาก็จะหยุดเต้นหัวใจอ่ะหยุดหัวใจเต้นแล้วก็เปลี่ยนให้ไอเครื่องฟอกเลือดทำงานแทนเนาะเฮ้ยคุณตายแล้วนะ <laughs> อย่างนั้นนะนั่นคือคุณตายแล้วใช่ไหมตายไป30นาทีใช่ไหม เป็นลักษณะนั้นแล้วเขาก็ผ่าตัดใช่ไหมผ่าตัด ในกรณีที่คนที่สำคัญของผมเนี่ยเขาผ่าตัดแล้วเอาเส้นเลือดที่ aorta ไม่ใช่ aorta ไม่แน่ใจว่า aorta หรือเส้นเลือดแดงหรือเส้นเลือดดำที่ตรงใต้น่องอ่ะ มาใช้แทนนะครับผมแล้วมันตันเยอะมันตันหลายเส้นตัน4เส้น3เส้น4เส้นเงี้ย มันใช้บอลลูนขยายไม่ได้ละนะครับ ถ้าคนตันไม่มากเนี่ยอีกเคสหนึ่งก็เป็นคนที่สำคัญสำหรับผมเหมือนกันก็คือเขาใช้บอลลูนมันก็ไม่ได้ผ่าอะไรเยอะแล้วก็หัวใจก็ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้บอลลูนต้องหยุดเต้นไหมอาจจะไม่หยุดเต้นนะ ใครเป็นหมอช่วยคอมเมนต์นิดหนึ่งแล้วกันนะ แต่ว่านั่นแหละ นั่นก็คือเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้ไอ้5-6 ปี 7 ปีที่แล้วผมลุกออกมาออกกำลังกายคือไม่เอา ไม่อยากจะโดนหัวใจหยุดเต้น <laughs> ไม่อยากแบบนั้น <laughs> เพราะฉะนั้น เนี่ยมันคือ Mars Trine Pluto นะฮะก็คือเป็นช่วงโมเมนต์ที่เหมือนกับ เอ้ยอะไรก็ได้อะไรก็ยอมเธออะไรก็ทำอ่ะเป็นลักษณะนั้นอ่ะคือเป็นช่วงเวลาที่แบบเขาเรียก pivotal moment หรือว่า epiphany ว้าเป็นเหมือนใครเคยดูโฆษณาซุปไก่สกัดยี่ห้อหนึ่งชื่อแบรนด์นะ <laughs> ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะฮะ ที่มันพอกินเข้าไปแล้วแล้วมันหลอดไฟมันวาบหลอดไฟมันสว่างขึ้นเป็นแบบนั้น epiphany นะฮะปิ๊งไอเดียตรงนั้นนะครับผม Mars Trine Pluto นะ Supercharged energy for transformation you can overcome a major fear or limitation นะฮะ face your fear นะครับสู้กับความกลัวของคุณนั่นเองสู้กับข้อจำกัดของคุณนะฮะโอเคต่อไปนะครับ Mercury retrograde re-enter Leo นะฮะ Mercury retrograde คราวนี้ถอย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 กลับไปเลยถอยไปอยู่ไหนถอยไปอยู่ใน Leo เขาบอกว่าอะไรครับ reconnecting with past passion ในช่วงเวลานี้ตัวคุณเองอาจจะมี สิ่งที่คุณเองอยากจะทำในอดีต แล้วเคยทำแล้วด้วยแล้วหยุดไปได้กลับไปเหมือนสานต่อนะครับผมหมอคะสานต่อเรื่องอะไร Mercury เป็นเรื่องอะไรบ้างเอาเป็นเรื่องของการพูดคุย เพราะฉะนั้นก็จะค่อนข้าง casual นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทั่วๆไป อาจจะเป็นพูดคุยเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่แบบมันจบไปแล้ว แต่ว่า มันอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันหรือว่าต่างคนต่างห่างออกไป ก็อาจจะได้กลับมาพูดคุยกันเพิ่มเติมมากขึ้น เช่นแฟนเก่า เช่นกิ๊ก เช่น <laughs> เพื่อนนะครับ เพื่อนเก่าอะไรลักษณะนั้นจะมีการ reconnect นะฮะและจะเจอญาติอาจจะเจอคนที่แบบ คือเคยเป็นคนที่สำคัญมากสำหรับเรา แล้วก็ลืมไปแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ ก็อาจจะ reconnect หรืออาจจะไปเจอเขาอาจจะไปเยี่ยมเขาก็ได้นะฮะเขาอาจจะอยู่ที่เดิมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วก็คุณเองอาจจะหลงลืมมีงานมีการมีภาระหน้าที่มีความรับผิดชอบอะไรแล้วคุณเองอาจจะไม่ได้ไปหาเขานะฮะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณควรจะไป Mercury retrograde re-enter Leo นะครับผม connect กับอะไร past passion สิ่งที่คุณเองอยากจะทำในอดีตนะครับผม people คนนะฮะอย่างที่บอกไปแล้ว โอ้ creativity project นะครับผมหรือ project ที่คุณเองแบบดองอ่ะ อยากจะทำแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ฮะก็มีเกณฑ์ที่อาจจะได้กลับไปทำนะฮะ โอเคไหมแล้วที่สำคัญน่าสนใจมากเขาบอกว่า rewrite story of your heart เป็นการเขียน เรื่องราวอีกครั้งหนึ่งหรือ เรื่องราว rerun อ๋อเรื่องราว rerun ภาษาไทยนี่มันเป็นภาษาที่ ต้องมีสติจริงๆ <laughs> ยากยากนะฮะโอเค แล้วก็ rerun with your heart ใช้ใจในการตอบสนอง ใช้ใจในการ สื่อสารใช้ใจในการเริ่มต้นนะครับ โอเคไหม Full Moon in Aquarius นะฮะ Full Moon in Aquarius นะครับผม น่าสนใจมาก ๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าช่วงคือถ้า Full Moon in Aquarius เป็นช่วงเวลาที่เรื่องของสภาพจิตใจสภาพอารมณ์ของคุณเนี่ย จะไปอยู่รอบๆ community Aquarius คือมหาชน Aquarius คือ ประชาชน Aquarius คือมหาชน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่มี คือจะมีการเขาเรียก revelation หรือมีการพัฒนามาก ๆ กับ ชุมชนของคุณ เช่น สมมติว่าคุณเข้าชมรมอะไร ชมรมเทนนิส ก็จะคุณจะเจอคนเก่งๆ ที่คุณเองอยากจะไปฝึกมือด้วยไปฝึก เขาเรียกอะไรอะ forehand backhand อะไรแบบนี้นะครับผม หรือคนที่ มีความสามารถเขาเข้ามาแล้วก็เข้ามาในกลุ่มเข้ามาใน สนามเข้ามาใน community หรือว่าชุมชนหรือว่ากลุ่มของเราที่เราจะสามารถเรียนรู้จากเขาได้นะฮะโอเคไหม ในสถานการณ์นี้ ก็อาจจะสร้างให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า friendship โอเคสิ่งแรกที่อาจจะสร้างคืออะไรครับ authenticity ก็คือเป็นลักษณะที่เป็นปัจเจกตัวความเป็นถ่องแท้ของเราอ่ะคือเราอาจจะดูว่าเอ๊ะ เราเนี่ยรู้สึกชอบสิ่งนี้จริงๆแล้วเราอยากจะพัฒนาเพราะว่าบอกแล้วว่ามันมี revelation เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็อาจจะ หลายคนอาจจะได้เจอคนที่เก่งๆหรือคนที่จะฝึกฝีมือคุณในส่วนที่คุณเองต้องการหรือทำที่เป็นภาพใหญ่เป็นมหาชนนะครับโอเคไหม แล้วก็ a great time to release need to fit in สิ่งเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่จริงๆแล้วตัวคุณเองจะได้รับการ ยอมรับ ได้รับการยอมรับจาก สังคมของคุณกลุ่มของคุณ สมมุติว่า มันเหมือนก่อนหน้านี้คุณเองอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะ there is something in the air คือมันเหมือนกับมันมีอะไรอยู่นะแต่ว่า ไม่พูดไม่บอกไม่อะไร ช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่เหมือนน้ำแข็งมาละลายนะครับผมช่วงที่เป็น กำแพงที่มองไม่เห็นความ ห่างของจิตใจระหว่างตัวคุณกับชุมชนของคุณ community ของคุณเนี่ย จะหายไปแล้วคุณเองจะเข้ามาใกล้กันมากขึ้นใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับผมโอเคไหมแล้วคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่จำเป็นที่จะต้องทำอะไรเพื่อที่จะ กลมกลืนหรือว่าผสมสารกับกลุ่มกลุ่มนี้ คุณจะรู้สึกว่าสิ่งนี้กลุ่มนี้ ชุมชนนี้เป็นหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียว ตัวคุณเองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับชุมชนนี้นะครับโอเคปะ โอเค แล้วสุดท้ายนะฮะ Venus trine Neptune Venus trine Neptune นี่เป็นอะไรที่ ฟุ้งฟิ้งนะครับผมหรือว่าเขาเรียกโรแมนติกสุดๆนะฮะเพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะคาดหวังสถานการณ์เหตุการณ์จากสถานที่บุคคลกลุ่มนะครับผม ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าโอ้ on top of the world นะเป็นลักษณะนั้น Venus trine Neptune เป็น dreamy love vibe นะฮะเป็นอะไรที่ มันนุ่มนวลชวนฝันมากๆนะฮะตัวคุณเองอาจจะถ้าโสดนะฮะก็นุ่มนวลชวนฝันเลยนะเน้นฝัน <laughs> อาจจะฝันเลย อาจจะเจอชายหนุ่มที่ต้องการชายหนุ่มที่หมายปองที่เขาเรียกว่าอะไรอยู่ในฝันนะครับ หรือฝันอยู่จริงๆ คือไม่ได้เจอในชีวิตจริง แต่เจอในความฝัน <laughs> นะฮะแล้วก็ intuitive healing เป็นช่วงเวลาที่อันนี้น่าสนใจ intuitive healing ก็คือเป็นลักษณะที่ เชื่อใน เชื่อในความรู้สึกของตัวเองในเรื่องของ romantic relationship อันนี้เน้น romantic relationship นะครับผมในความสัมพันธ์ที่เป็นแบบคู่กันเป็น partner กันเป็น คู่ชีวิตกัน relationship เป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นใครมีแฟนช่วงนี้จะ เรียกว่าดีปลื้มนะครับผมหรือว่าใครโสดก็จะเป็นลักษณะที่โอเคฉันอยากจะหลับตาฝันอยู่อย่างนี้นะฮะไม่ยอมตื่นนะครับ